อัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากพี่น้องชาวไร่ข้าวโพดกดติดตามให้หน่อย ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปรับชมรับฟังกันเลย ก่อนอื่นแอดมินขอขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายใน ที่แอดมินหยิบข่าวสารเรื่องราคาข้าวโพดมาแจ้งนะคะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 30% ราคาอยู่ที่ 7 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 8 บาท 15 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมามาเช็คกันต่อกับข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 10 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 11 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ รายการสุดท้ายได้แก่ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้นไม่เกิน 14.5% ราคาอยู่ที่ 11 บาท 58 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถึง 11 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ราคาท้องถิ่นของท่าน จังหวัดของท่านเป็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าวกันได้ อย่าลืมฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ ช่องนี้รายงานราคาสินค้าเกษตรหลายๆ อย่างเลย เผื่อพี่ๆ น้องๆ ชาวเกษตรกรอยากจะเปลี่ยนมาปลูกพืชชนิดอื่น เปรียบเทียบราคาดูได้เลย คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ